ทริปนี้ ผมจะไปตามเด็กตามเด็กหิวไหมเนี่ย หิว เจอร้านไหนแวะเลย
ครับ
เจอปุ๊บ แวะปั๊บ
แวะปั๊บ นี่เรามาเนี่ยกินมาตลอดทางจนมันเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยเนี่ยตอนนี้มันเยอะแล้วเรากินมาตลอดกินเข้าเบรกสามแล้วเนี่ย
สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจร ขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดนครนายก และที่นี่คือบรรยากาศยามเช้าของ Royal Hill Golf Resort and Spa ที่นี่เป็นทั้งโรงแรม และในขณะเดียวกันที่นี่คือสนามกอล์ฟขนาดมาตรฐาน สิบแปด หลุมครับ มีร้านอาหารเก๋ๆ คาเฟ่ที่น่าสนใจมากมาย วันนี้ ผมนัดเด็กไว้คุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมสัมผัสกับกิจกรรม และกิจกรรมที่ว่านี้เป็นกิจกรรมที่นำมาซึ่งความสุข เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างวัย รับรองได้ว่าบันเทิงแน่นอน และนี่แหละครับคือเด็กๆที่พวกเราออกตามหาก็คือคุณเคนโดลูกชายตัวแสบของผม และเดอะแก๊งเพื่อนๆของเขาที่นัดหมายกันมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกแห่งนี้ และนี่คือกิจกรรมแรกของพวกเรากับเพนบอลที่ อาร์ เอ ที วี แห่งนี้นี่เอง กับเรื่องราวของ กิจกรรมเพนบอลซึ่งการเล่นเนี่ยมันจะต้องมีสองทีมสิบคนอ๋อห้า ห้าพอดีเลย ส่งตัวแทนมาคุณชื่ออะไรโอมคุณชื่ออะไรแนะนำคุณผู้ชมนิดนึง
สแน็คครับ
สแน็คเป่ายิงฉุบเลือกลูกทีมหนึ่งสองสามไป นั่นไง หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสาม มันจะเหมือนกันเกินไปแล้วเอาใหม่หนึ่งสองสามไปอ่า เลือกก่อน
ผมเลือก เอ อาร์ ก็ได้
เอ อาร์ เลือกใคร
เลือกพี่เคนโดแล้วกันครับ
พี่กันโน่ เอ๊ะ
กับผมนักศึกษาวิชาทหารอเล็กเล็กเล็ก
เพนบอลธรรมดา
ผมผมเลือกเอ่อวินนี่ก็ได้
วินนิ่ง
วินนิ่งครับ อยู่ทีมโอม
ผมเลือกไอซ์ครับ
ไอ ชื่ออะไรชื่ออะไรบอกด้วยคุณผู้ชมรู้จัก
สวัสดีครับชื่อปันครับผม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคไป ชื่ออะไร การเท่ๆไป
ยังไงทีมเราก็ชนะแน่นอน
นี่ สาวสวยเพียงหนึ่งเดียว
สวัสดีค่ะ แก้มค่ะ
ซึ่งการแข่งขันเพนบอลของทั้งสองทีมก็ดุเดือดสูสีกันมากๆครับต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวสุดท้ายชัยชนะก็ตกเป็นของทีมสีแดงแต่ศึกระหว่างเพื่อนครั้งนี้ยังไม่จบครับ ผมบอกเลยว่าอ่อนมากทีมคุณเนี่ยทีมน้ำเงินอันนี้ผมก็เลยถือโอกาสว่าให้โอกาสคุณไงเหมือนยิงลูกโทษ
ยังจะให้อีกเหรอ
ยังให้โอกาสคุณอยู่กติกาคือผมมีปืนอยู่สามกระบอกพวกคุณส่งตัวแทนมาหนึ่งคนหนึ่งในสามกระบอกเนี่ยมีลูกไอ้สองกระบอกเนี่ยไม่มีลูกดวลกันหัวหน้าทีมส่งใครครับ
ผมผมส่งคนนี้เลยครับผม
เราชื่อ
กันครับชื่อกัน
กันส่งกันมา ทีมนี้ ท่านหัวหน้า
ครับผม
ส่งใครดี
ส่งตัวเองครับ
ฮะเอามามีหมายเลขหนึ่งสองสามเอาหมายเลข
เออเบอร์สามแล้วกันครับ
เบอร์สาม เอาเบอร์
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งสแน็คปะทะกัน จอจอยิงครับเล็งให้ดี สาม สอง หนึ่ง ยิง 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 เอา เราเม แล้วยิงไปไหนเนี่ย ถึงว่าทีมคุณถึงแพ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน
เพื่อนกันเพื่อนรักผมครับ
อ๋อการเป็นเพื่อนรัก
ครับผม
แล้ว
ผมไม่อยากทำให้เขาเจ็บครับ
เป็นเพื่อนรักกัน
เพื่อนรักกันครับ
รักกันต่อไปไปไม่ได้คะแนนทั้งคู่ไป คุณจะส่งใครเป็นคนที่สอง
ส่งไอซ์ครับ
ไอ้มาอย่าพลาดเหมือนหัวหน้าอีกนะ อ่ะของคุณ
ผมส่งคนนี้ไปต่อครับผม
มา วินนิ่งปะทะไอคุณจะเอาหมายเลขหนึ่ง สองหรือสาม
เอาหมายเลขสามครับ สอง
เอาหมายเลขสอง หยิบปืนเลยครับ ขอให้คุณโชคดี เล็งไปที่เพื่อน อ่ะยัง
เอายอมเลย
สามสอง หนึ่งไป โอ้โห ไป โอ้โห สุดท้ายหัวหน้า ส่งใครไปวัดดิ
ส่งแก้มครับ
ส่งโอ้โหโคตรแมนเลยอ่ะ ส่งแก้มไปวัด
เออจำไว้
คุณจะส่งใครไปวัด
ผมผมต้องส่งคนนี้ไปแล้วครับ
เน่ โอ้โหมาด้วยความมั่นใจมั่นใจนะครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
แก้ม
โหนี่นี่หนูแบบช้ำเพราะคนนี้เลยค่ะ
ไออาร์มยิงขนาดนี้
ความแค้นส่วนตัว
เออเราให้สุภาพสตรีได้เลือกก่อน
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง เอ อาร์ ครับ
สองครับ
โอเคครับหยิบอาวุธได้ครับ ไปครับยืนเข้าที่ครับ พร้อม เล็ง สาม สอง หนึ่ง ไป ไป โอ้โห เต็มเต็มมันมีเบิ้ลเข้าตรงนี้สองลูก สรุปง่ายๆของคุณ มีหนึ่งคะแนน ของคุณมีหนึ่งคะแนนแต่เดี๋ยวพักผ่อนนั่งคุยกันนิดนึงก่อนดีกว่าอยากได้น้ำเย็นๆสักนิดไหมนะฮะไปอ่ะขอบคุณมากนะครับสำหรับ อาร์ เอ ที วี ที่นี่ขอบคุณนะครับ หลังจากเล่นกันสนุกสนานบอกเลยว่าเหนื่อยมากเอ้ามาคุยกันเล็กน้อยกันดีกว่าว่าตอนนี้เพราะพวกคุณอยู่ในวัยที่เรากำลังจะขยับห่างออกจากกันไปอีกระดับหนึ่งแล้วคุณเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัย มัธยมประถมกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งการเรียนแต่ละคนก็มีความชอบที่แตกต่างกันออกไปเอาเริ่มจากหญิงสาวหนึ่งเดียวของเราก่อน
ตอนนี้ก็ติดที่เอ่อแพทย์มขอนแก่นเรียบร้อยค่ะ
อ่
ติดมาเรียบร้อยแล้วมขอนแก่น
ผมปั๊บครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะไปเรียนที่ไหนต่อ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Raffles ครับ มหาลัย Raffles เขาสอนเกี่ยวกับส่วนใหญ่มันเป็นเกี่ยวกับ art อะครับ ตัดต่อวาดรูปอะไรประมาณนี้
อ้าวต่อไปอยากเรียนคณะอะไรครับ
เอ่อ Biomedical Engineering
จบมาเป็นอะไร
ก็ถ้าจบงานมาก็สร้างเหมือนแบบช่วยเหมือนแบบหุ่นยนต์ที่ผ่าตัดอะไรแบบนี้ได้
ผมสวัสดีครับ ชื่อปันครับผม สมัครลาดกระบังไว้
ลาดกระบัง
Software Engineering ครับ
อ้าวต่อไป
สวัสดีครับไอนะครับ อยากเรียน เอ ไอ Computer Engineering ไม่ก็เป็น Creative Design ครับ
สวัสดีครับ ผมวินนิ่งครับ ตอนนี้จริงๆแล้วผมก็เรียนอยู่ Raffles เหมือนปุ๊บปั๊บอะครับ Game Design ครับ
เออ Game Design อ้าวต่อมามาฝั่งนี้บ้างมาฝั่งนี้บ้าง ฮัลโหล
วิศวะเคมีที่ลาดกระบังครับ
เอาต่อไป
อยากเรียนคณะบริหารธุรกิจที่จุฬาครับ อยากเลือก major เป็น Finance ครับผม
อ๋ออยากเรียน Finance
อ่าผมชื่อโอมนะครับผมเข้าวิศวะโยธาของสจลครับ
อ๋อเรียนลาดกระบัง
ครับผม
ธนิกสมุดโคจรครับ
อยากเรียนอะไรต่อไปยังไงเนี่ย
อยากเรียนแพทย์ที่สจลเหมือนโอมกับสแน็คครับ
อ่าทำไมถึงอยากเรียนหมอ
อยากเรียนหมอครับ ก็อยากช่วยคนครับ
อ่ะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าเราต้องแยกย้ายกันไปแล้วต่างคนต่างต้องไปเรียนตามสถาบันของตัวเอง ต้องไปใช้ชีวิตในสไตล์ของตัวเอง อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆดราม่ามาเลยมามาเด็ดๆเลยไป
ๆดราม่า เราก็อยู่ด้วยกันมานานอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมันถึงจุดที่มันต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยก็แบบอยากให้ทุกคนโชคดีอ่ะก็แบบมันไม่กลุ่มเนี่ย มันเหนียวแน่นคือทุกคนไปเรียนที่ของตัวเองแล้วก็ขอให้ได้เจอคนดีๆยังไงก็อย่าลืมกัน
มันเป็นความรู้สึกนะของช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาที่เราเคยมีความสุขกับเพื่อนๆมัธยมช่วงเวลานี้มันคงเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขที่สุดช่วงหนึ่งแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่เราเศร้าที่สุดช่วงหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ทุกอย่างมันคือการก้าวย่างไปข้างหน้ามันคือการเปลี่ยนแปลงและทุกอย่างมันจะค่อยๆกลับมาสมบูรณ์และมีความสุขที่สุดเติมเต็มให้กับชีวิตของตัวเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เราพาคุณผู้ชมโคจรกันอยู่ที่ Royal Hill Golf Resort and Spa จังหวัดนครนายก สถานที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขครับ มีทั้งที่พักให้เลือกหลากหลายสไตล์สระว่ายน้ำขนาดใหญ่สนามกอล์ฟระดับมาตรฐาน สิบแปด หลุมร้านอาหารคาเฟ่และกิจกรรมสันทนาการต่างๆมากมายอย่างครบครันเลยทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อเด็กๆมารวมแก๊งกันขนาดนี้ผมว่ามันต้องมีเกมสนุกๆมาให้พวกเขาได้เล่นกันสักหน่อยครับ น้ำแดง นม น้ำองุ่น น้ำมะนาวเข้มข้น นี่ยาแก้ท้องอืด น้ำปลาร้า ยาธาตุ น้ำส้มสายชู นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำปลา เอาพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะไปจัดเรียง เลือกเลย หมายเลขไหน ใครจะได้กินอะไรกันบ้าง เอาให้หนำใจ กินกันให้เต็มที่ ไปครับ ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับ เกมนี้ใครได้น้ำแดง น้ำองุ่น หรือนมก็จะเป็นผู้โชคดี ได้ไปกินดินเนอร์กับผมต่อ แต่ถ้าเกิดว่าใครโชคไม่ดีก็กินกันไปแบบนี้ และที่สำคัญอดกินดินเนอร์ด้วยล่ะครับ คุณต้องเล่นก่อนนะครับ
ครับผม
เชิญครับ นั่งครับ หนึ่งถึงสิบ คุณ อยากจะเลือกหมายเลขไหนครับ
เอา เอาสองก็ได้ครับ
ปากเข้าไปครับ โอเคหนึ่งสองสามไปดูด อีกอีกยังไง อร่อยไหมครับ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
มันต้องชอบอยู่แล้ว เพราะสิ่งที่คุณได้เลือกมา มันคือน้ำแดงครับ คุณครับทำไมใจไม่ค่อยดีเลย
ผม ผมเดี๋ยวผมส่งเคนโดไปเลือกก่อนนะ
ส่งเคนโดไปก่อน
ครับผม
คุณตัดสินใจแล้ว
ครับผม
เลือกไอ้นั่นไปก่อน ตอนนี้หมายเลขที่เหลืออยู่คือหนึ่ง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เอาเลขเจ็ดแล้วกันครับ
ตัดสินใจมาแล้ว อ่ะดูเต็มเต็มหนึ่ง สอง สามไป ดูด ดูดอีก ดูด รอดไหมครับ
รอด
สิ่งที่คุณเลือกมาคือ น้ำองุ่นครับ รอดไปสอง ต่อไปทีมคุณครับ
ครับผม
ส่งใครไปครับ
ผมส่งกันไว้ก็ได้ครับ
กันนะกันจอมพลัง นั่งครับ ตัดสินใจเอาดีๆ
สิบเลยแล้วกันครับ
ยืนยันนะครับ พร้อมครับ หนึ่ง สองสามดูดครับ อร่อยไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะฮะ
ครับ
อ้าวเฉลย สิ่งที่คุณกินไป นี่ครับผม ว้าวแล้วเริ่มยิ้มแล้ว ต่อไปครับ ทีมคุณครับ ปุ๊บปั๊บเชิญครับ ไปไหนดีครับ
อ่า ขอเบอร์แปดดีกว่า
ขอเบอร์แปด
ครับ
หนึ่งสองสามไปดูดเต็มเต็มดูดไปเต็มเต็มจี๊ดจี๊ด อร่อยไหมครับ <laughs> นี่คือน้ำมะนาวครับ ต่อไปครับ ส่งใครครับ มาครับ เอ๊ะไอ้วินนิ่งครับ มา เก้าครับ พร้อม หนึ่ง สองสามดูดครับ ขายได้ครับขายได้ครับคุณจะเก็บไว้ทำไมครับ ครับ ยาธาตุ เอาไปนั่งกินเล่นไป อาจารย์อาจารย์ส่งใครไปครับ
ส่งไอครับ
ไอครับถึงเวลาของไอ หนึ่ง สามสี่ห้าหก
หนึ่งก็ได้ครับ
หนึ่งครับ หนึ่งสองสามไปครับ เป็นไงครับเดี๋ยวอยากทำอะไรครับ <laughs> อยากขาย นี่ครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ด ต่อมาทีมคุณครับ ทีมคุณครับ
เอาปันครับ
ปันครับมาณตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่ในชีวิตคุณคือ สาม สี่ ห้า หก
เอาเอาห้าก็ได้ครับ
เอาห้าพร้อม หนึ่ง สอง สามไป อือหือ น้ำส้มสายชู อ้าวสุดท้ายฮัลโหลยู กัปตัน
ครับผม
หมายเลขสามหมายเลขสี่และหมายเลขหกกัปตัน หันไปหาเพื่อน
หกเชียร์จังเลยหกเนี่ยหกครับ
เราเลือกหกนะ
ครับผม
หนึ่ง สองสามฮึบดูด ดูดดูดรสชาติเป็นไงเดี๋ยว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 รสชาติเป็นไง ยอด
ยอดครับ
ได้ได้ สิ่งที่คุณเลือก และปรารถนาจะให้เพื่อนเลือกด้วยนั้นนั่นคือน้ำปลาร้าครับ อ้าวจบเพราะฉะนั้น คนที่จะไปดินเนอร์กับผม หนึ่ง สอง ใครคนที่สาม สาม ที่เหลือพวกคุณ เดี๋ยวคุณไปนั่งชมการดินเนอร์ของเพื่อน แสดง เริ่ม เราจะแบ่งกันชัดเจน สี่คนดินเนอร์
ดินเนอร์
สี่คนดูเนอร์
ดู ครับ
ดินดู นั่งดูเฉยๆซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าเรามากับบรรยากาศสวยงามมากๆนะกับบรรยากาศยามเย็นแบบนี้
ครับ
ที่นี่คือห้องอาหารจัสมิน ซึ่งอยู่ภายในโรงแรม Royal Hill Golf Resort and Spa
ครับ
ซึ่งโอบล้อมไปด้วยขุนเขา เมนูดินเนอร์ที่จัดให้ในวันนี้ประกอบไปด้วยสลัดเป็ดรมควัน สเต็กเนื้อจิ้มแจ่ว พาสต้าสตูไก่อบ ยุโรป combo set แล้วก็จัดไปเป็นเครื่องดื่มให้คุณคลายร้อนนั่นก็คือลิ้นจี่บัตเตอร์ฟลายมะยงชิดปั่น อยากให้ลองชิม
กึบอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
นะลองดู
ครับ โทษครับครับ
สักหนึ่งอึก
ชื่นใจ
หวานชื่นใจหอมเย็นมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ถือว่าเราล้างคอเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราจะเริ่มกันที่เป็นออเดิร์ฟก่อนอันนี้เป็น meatball โบโลน่า
ครับ
เนื้อ fish and chips นี่มาด้วยกันแบบนี้มีมัน
อันนี้เรียก William Potato ครับ
เรียกอะไรนะ
William Potato
โอ้ตายแล้วอ้าวมา เริ่มเชิญครับคุณ คุณผู้ชมครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่คือภาพแห่งความประทับใจภาพแห่งความสนุกสนานความผูกพันและมิตรภาพที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันยังคงสวยงามเสมอแม้ว่าท้ายสุดแล้วพวกเขาจะต้องแยกย้ายกันไปตามเส้นทางที่ตัวเองเลือกตามความฝันที่เขาหวังกันเอาไว้แต่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าสิ่งดีๆเหล่านี้จะติดตัวและก็ติดอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปเอาละครับผมว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่นั่งมองอย่างมีความสุขและได้ร่วมบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไปพร้อมๆกับพวกเขาสำหรับวันนี้รายการสมุดโคจรขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ